Right there in front of you, I've been right there waiting on you to see the sign and recognize what the rest of your life looks like. Looks like.
ช่วยกันนะครับ เล่นเพื่อแฟนบอลของเรานะ ไม่มีอะไรจะเสียไปช่วยช่วยกันนะ
โอเคหลับตาสมาธินิดนึง ระลึกถึงพระคุณนะพ่อแม่ นะครับครูบาอาจารย์ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เรานะครับแล้วก็วันนี้นะครับขอให้เราลงไปด้วยสมาธิแล้วก็ ความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็อย่าลืม นะ enjoy กับมันนะให้สนุกอย่าไปซีเรียสกับ ผู้ตัดสินอะไรต่างๆเลยนะ โอเคลืมตาเอาก็โชคดีนะให้เล่นให้สนุกด้วยช่วยกันไปล็อก
หนึ่งสองสาม สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นไปไปทำไปทำให้มันเกิดขึ้น ไปไปไปลุยลุยลุย ดูแต่ happening นะครับนะสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นน้องไปไปทำมัน ลุย
ละ เด็ดเนาะ
ครับความรู้สึกหลังเกมเป็นไงบ้างนั่น
ก็วันนี้ก็ ทำเก่งทำเก่ง หน้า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 เก็บสามแต้มได้ครับ มามาพลาดช่วงท้ายนิดนึง เสียสมาธิช่วงท้ายนิดนึงครับ
โอ
ก็แมตช์หน้าเอาใหม่ครับ
ความรู้สึกเกมนี้เป็นไงบ้างฮะ
ความรู้สึกเกมนี้เราน่าเสียดายครับที่เราไม่ได้สามแต้มออกไปจากการมาเยือนครั้งนี้ครับ
อืมแล้วฝากอะไรถึงแฟนบอลบ้างครับ
ก็ฝากแฟนบอลช่วยติดตามเชียร์นัดต่อไปครับ ในบ้านเจอเมืองทองครับ พวกเราสู้เต็มที่อยู่แล้วครับ
ความรู้สึกหลังเกมเป็นไงบ้างฮะ
ความรู้สึกก็วันนี้ก็ ดีใจดีใจก็คือผมทำประตูให้ SONGKHLA ได้หนึ่งประตูเราได้หนึ่งประตู แต่คืออย่างที่ผมพูดเกริ่นไปตั้งแต่เทปแรกก็คือเรามาเพื่อเราไม่ได้หวังเสมอ เราไม่ได้มาเพื่อหวังแพ้เราเพื่อชนะ แต่พวกเราทุกคนก็ทำเต็มที่ครับแล้วก็ขอบคุณทาง แฟนบอลที่ติดตามชมที่มาชมวันนี้ แล้วก็ติดตามชมทางช่องทีวีทางบ้าน ก็พวกเราก็ทำเต็มที่แล้วครับ สกอร์ออกมาเสมอก็ถือว่าเราก็ได้แต้มกลับบ้านแต่เสียดายก็คือเราไม่ได้สามแต้มครับครับทำเต็มที่
เว็บเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ โอเคครับสำหรับหนึ่งแต้มวันนี้เพราะเกมเรามาเล่นเป็นเกมเยือนก็ถือว่าได้แต้มหนึ่งก็ตามเป้าแล้วครับ
แล้ววันนี้แผงหลังเราเป็นไงบ้างฮะลูกเกม ของเรา
ก็ลูกเกมก็สูสีครับผลัดกันรุกผลัดกันรับก็ น่าเสียดายไปหน่อยครับไม่ได้สามแต้มในวันนี้ครับ ก็ขอโทษแฟนบอลที่ตามมาเชียร์เราด้วยครับ ขอบคุณครับ
เบิร์ดเป็นเพื่อนบ้างครับวันนี้ครับ
เสียดายครับไม่ได้สามแต้ม
<laughs>
ครับ
ลูกเกมวันนี้ของเราเป็นเพื่อนบ้างครับ
มา ก็โอเคครับแต่ตอนหลังๆอาจจะ อาจจะเป๋ไปนิด เอ่อ ปรับกันไปเรื่อยครับ
เราฝาก ถึงแฟนบอลที่มาเชียร์แล้วก็ส่งกำลังใจมามาเป็นเพื่อนบ้างครับ
ก็ขอบคุณแฟนบอลที่มาตามมาเชียร์ครับวันนี้ครับก็ขอให้เป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์ต่อไปครับ
ฝากถึงนัดต่อไปด้วยครับผม
ก็นัดต่อไปครับก็เล่นในบ้านก็ขอให้มาเชียร์กันเยอะๆนะครับพบเมืองทองนัดเป็นนัดใหญ่อีกแมตช์นะครับก็ขอให้มาเชียร์กันเยอะๆครับ ครับขอบคุณครับ
ลูกเกมนี้เป็นไงบ้างครับพี่ดา
ก็โอเคครับ ก็ถือว่า ถือว่ามาเยือนนอกบ้านแล้วได้หนึ่งแต้มก็ถือว่าโอเคครับ
แล้วลูกเกมวันนี้ของเราก็โอเคป่ะครับพี่ในสไตล์ของของพี่ดาฮะ
ก็ถือว่าเป็นเกมที่ยากเกมหนึ่งแต่ถามว่าลูกเกมโอเคไหมก็อาจจะไม่โอเคมาก แต่ถามว่าสิ่งที่เราต้องการคือหนึ่งแต้มก็ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับวันนี้ครับ
โอเคพี่ดาฝากถึงแฟนบอลที่ตามมาเชียร์และส่งกำลังใจมาให้ด้วยครับ
ก็ขอบคุณครับแฟนบอลที่มาตามมาเชียร์ในเกมวันนี้นะครับถึงเป็นเกมนอกบ้านก็ยังมีแฟนบอลมาตาม แต่ขอในเกมต่อไปที่เจอเมืองทอง ขอให้ทุกคนก็ยังตามเชียร์และให้กำลังใจทีม SONGKHLA UNITED ต่อไปนะครับขอบคุณครับ